ลมหนาวพัดมาตั้งโจทย์บ่อยากเศร้าเป็นโสดคือหมู่บ่น้อเอื้อย สิเป็นสาวไปเรื่อยเรื่อยคือจั่งซี้ล่ะหากยังบ่พ้อคนแม่น เลือกหลายเกินไปอยู่บ่หนุ่มทั้งรวยทั้งหล่อยุคนี้แฮ่งขาดแคลน เลือกแน่ล่ะน้อแนวหาคนมาเป็นแฟนบ่พ้อคนแม่นก็ขอโสดไปพลางพลาง กอดหมอนข้างนอนค้างมานานหลายปี เอื้อยก็นอนอุ่นดี บ่เห็นสิเป็นอิหยัง ยามลมหนาวมาฮอดย้านเอื้อยเผลอกอดจนหมอนข้างพัง พังก็ซ่อมถนอมไว้เฮ็ดหยัง หลูโตนหมอนข้างคือสิฮ้างทุกวัน ลมหนาวพัดมาตั้งโจทย์มีคนสูญสละโสดจักเทื่อบ่น้อนั้น บ่พ้อจักเทื่อทรงสิเป็นสาวอีกนานอุ้ยถ้ารุ่นเดียวกันหมอนข้างตกงานแต่โดน กอดหมอนข้างนอนค้างมานานหลายปี เอื้อยก็นอนอุ่นดี บ่เห็นสิเป็นอิหยัง ยามลมหนาวมาฮอดย้านเอื้อยเผลอกอดจนหมอนข้างพัง พังก็ซ่อมถนอมไว้เฮ็ดหยัง หลูโตนหมอนข้างคือสิฮ้างทุกวัน ลมหนาวพัดมาตั้งโจทย์มีคนสูญสละโสดจักเทื่อบ่น้อนั้น บ่พ้อจักเทื่อทรงสิเป็นสาวอีกนานอุ้ยถ้ารุ่นเดียวกันหมอนข้างตกงานแต่โดนแม่นรุ่นเดียวกันหมอนข้างตกงานแต่โดน